โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด 1 Oneborck กันนะครับทุกคน โอเค เรามาเล่นกันต่อ <coughs> ก็ในตอนที่แล้วนะครับทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับทุกคน คือผมได้สร้างส่วนตรงนี้มาเนาะ แต่ว่าคลิปผมอ่ะมันไปติดลิขสิทธิ์ได้ยังไงผมก็ไม่รู้เนาะว่า เพราะว่าผมก็เล่นเอาชีวิตรอดปกติ แล้วก็เปิดเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ตามปกตินะครับทุกคน แต่ว่ามันกลับบอกว่าผมทำการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ ผมก็เลยลบคลิปนั้นทิ้งไปนะครับทุกคน แล้วก็มาทำคลิปใหม่ โอเค เรามาเริ่มกันต่อดีกว่าครับทุกคน ถ้ามันอันนั้นไปแล้วก็ช่างมันเถอะเนาะ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับทุกคน อันนี้มันจะเป็นในเฟสที่3นะครับทุกคน จะเป็น biome snow นะ จะเป็นในส่วนของ biome snow ละ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอ ผมจะมาทำการขยายเกาะครับทุกคน คือผมจะขยายเกาะสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายที่เลี้ยงสัตว์ครับทุกคน ไปไว้ดีๆเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกกันว่าผมจะทำยังไง โอเค ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้านะครับทุกคน โอเค ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้ากันเลย คือผมจะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันใหญ่ขึ้นเนาะ ก็คือเดี๋ยวหญ้าจากตรงนี้ครับทุกคน มันจะค่อยๆแพร่กระจายมาตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะโละออก ตรงนี้อาจจะสร้างอะไรอย่างอื่น โอเค ไปคราฟขวานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมีถ่านไหม เอาเหล็กออกมาเผาสักหน่อย แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหม มีไม่มีอ่ะ เอาเหล็กไปเผาก่อนนะครับทุกคน อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.16 แล้วนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ 1.16 1.17 ครับทุกคน คือผมมาเล่น 1.17 แล้วนะ เพราะว่าตัวเกมผมมันอัพเองเนาะ โอเค เราจะทำอะไร ทำขวาน ของขวานเราก็มีอยู่แล้วนี่ว่า โอเค ไม่ต้องทำละ ก็เผื่อมีคนสงสัยเนาะ อันนี้เป็น Minecraft PE นะครับทุกคน เป็น Minecraft ในมือถือ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสู่คลิปของผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัพคลิปใหม่ลงทุกวันเลย จะได้มีคลิปดูกันทุกวันนะครับทุกคน ก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งเนาะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคอันนี้มันเป็นไม้ คือความจริงอะมันมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับทุกคนคือ ผมก็ ว่า ได้ดินมาไหมได้ดินมา8ก้อน ก็ในส่วนตรงนี้ผมจะค่อยๆขยายไปนะครับทุกคนก็จะขุดไปด้วยแล้วก็ขยายไปด้วยเนาะ ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ทำอะไรมากนะผมตั้งเป้าหมายไว้แค่ว่า ผมจะ ย้ายคอกสัตว์ไปไว้ให้มันดีๆนะครับทุกคน แล้วก็ biome ต่อไปผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นอาจจะเป็น biome jungle นะครับทุกคน ซึ่ง biome jungle นั้นมันจะมี sapling ให้เรามั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมก็อยากได้ sapling เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างขาดแคลนต้นไม้เนาะ ซึ่งถ้าเรามีต้นไม้เราก็จะสบายขึ้นไปกว่านี้นะครับทุกคนเราไม่ต้อง อันนี้เป็น skeleton น้ำแข็งนะครับทุกคนชื่อว่าสเลเนาะ ถ้ามันยิงเราเราจะติดสถานะนะครับทุกคนจะติดสถานะ slowness เป็นเวลา30วิ slowness คืออะไรก็คือเราจะติดสถานะ เราจะเดินช้าครับทุกคน แล้วเราจะวิ่งไม่ได้ โอเคอันนี้ค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงกับมัน แต่ในว่าคลิปนี้เราจะมาทำ พื้นที่สำหรับพวก วัวพวกหมูกันแล้วกัน ผมจะทำให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งสักที แค่ไรหรอก อยากได้ดินมากกว่านะครับทุกคนอยากได้ดินตอนนี้อยากได้ดินมากกว่า โอเคได้ เหล็กมาอีกก้อนหนึ่ง อันนี้ผมเล่นในแอป Toolbox นะครับทุกคนแอป Toolbox ที่ผมใช้อ่ะ ที่ผมเคยพาใช้ยังใช้ได้อยู่นะ ถ้าคนที่เข้าไปแล้วมันมี ตัวหนังสือสีเขียวนะครับทุกคนขึ้นมา คือมันอาจจะบอกว่ามันไม่ support 1.17 แต่จริงๆแล้วมันก็ยังเล่นได้นะ 1.17 ละ ก็คือถ้ามันมีตัวหนังสือสีเขียวนะครับทุกคน อันนึงมันจะให้เราไปที่ตัวเกมของ Toolbox ก็คืออันข้างล่าง ให้เรากดอันข้างบนนะครับทุกคน ไปที่กดอันข้างบนมันจะพาเราไปที่ Google Play หรือ Play Store แหละ เสร็จแล้วให้เรา มันจะพาเราไปที่ตัวเกม Minecraft นะ มันไม่ได้พาเราไปที่ตัวเกม Toolbox เนาะ แล้วก็ให้เราทำการเปิดเกมเลยครับทุกคน เปิดเล่นอ่ะ มันจะมีคำว่าเล่น ให้เรากดเล่นเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นอ่ะ เราก็จะมาในหน้าของ Toolbox นะครับทุกคน แต่ไม่สามารถ ใช้ อะไรของ Toolbox ได้นะ ก็คือจะไม่สามารถใช้อะไรของ Toolbox ได้ แต่ว่าการต่อเมาส์ต่ออะไรก็ยังจะปกติอยู่นะครับทุกคน โอเค เรามา ถึงเฟสต่อไปกันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเฟสต่อไปมันคืออะไร ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้ผมพูดหรือผมรับอยู่ 8 7 6 3 3 2 1 0 ทะเลทรายครับทุกคน ทะเลทราย ใช่หรือเปล่า ใช่ละ ทะเลทราย แล้วก็มี โอ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจ TNT ผมจะตกใจ TNT เพื่ออะไร เฮ้ย ลาพีส ไม่ใช่ลาพีส redstone โอเค shovel พังไปอีกหนึ่งอัน เหล็กออกมาหน่อยแล้วกัน อันนี้ผมเอาออกมาครับเป็นบล็อกแล้วแล้วกันนะครับ ทุกคน snowball เนี่ย มันจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ โอเค เอามาครับเป็นบล็อก snow เลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาบล็อก snow ไปตกแต่งเนาะ ตกแต่งให้หมีขั้วโลกมันอยู่อะ เนี่ย ไอหมีขั้วโลกเนี่ย ไอตัวทำโลกร้อน ไอหมีขั้วโลก โอเค ได้เหล็กมา4ก้อน ทำเป็น shovel เหล็กเลยนะครับทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็ได้ใช้เยอะอยู่สำหรับ shovel เหล็ก ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ทำ pickaxe แล้วกัน เพราะว่า pickaxe เราก็มีความสำคัญเนาะ แล้วก็ผมจะยังไม่ทำขวานนะครับทุกคน เพราะว่าขวานมันใช้ปริมาณเหล็กเท่าๆกับโชเอ้ยไม่ใช่ pickaxe เลย ว้าว ทอง เราเป็นคนชอบขุดทอง มันให้ TNT เรามาทำไมอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้รู้สึกว่าก็ฝนตกครับทุกคนตอนนี้ มันเป็น sandstone นะครับทุกคน เหมือนจะเป็นในส่วนของอันนั้นนะ โอ๊ย ตกใจหมดเลย <laughs> แคคตัส ตอนนี้แคคตัสยังไม่มีอะไรที่สามารถเก็บเกี่ยวมันได้อย่างรวดเร็วนะครับทุกคน ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็พวกฟองน้ำพวกเนี่ย hay bale อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ hoe ในการขุดได้อย่างรวดเร็วแล้ว แต่ว่ายังเหลือไอ้เจ้าเนี่ยแหละครับทุกคน ไอ้แคคตัสเนี่ยที่ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างรวดเร็วเนาะ แต่ในอนาคตผมก็ว่าเขาน่าจะทำแหละ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค ก็คลิปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปอะไรวะ คลิปสอนสร้าง spawn monster นะครับทุกคน ซึ่งเป็นคลิปที่มีคนสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือตอนแรก เอาวัวตาย มันไม่ ผมไม่รู้ ก็ตอนแรกผมไม่คิดจะทำเนาะ เพราะผมคิดว่าคนคงไม่ค่อยสนใจ ผมก็เลยไม่ทำ แต่ว่าเนื่องจากมี FC ขอมาเนาะ ผมก็เลยจัดให้ คลิปนั้นก็ทำไป2รอบนะครับทุกคน ติดลิขสิทธิ์รอบหนึ่ง แจ๊ะมันเป็นอะไรผมก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้คือลิขสิทธิ์ มาป้วนเปี้ยนกับคลิปผมบ่อยมากเลย ซึ่งผมไม่อยากลงเนาะ คลิปที่มันเป็นลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันจะมามีผลเสียกับผมในอนาคต ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ลงดีกว่า อัพคลิปใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยครับทุกคน ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนาะ โอเคมืดละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอหาทรัพยากรไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะกลับกันมาอีกรอบนึง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งผมคิดว่าเหมือนมันบั๊กเลยครับทุกคน ทุกคนสังเกตนะว่ามันจะขุดเร็วกว่าปกติ เห็นไหม เหมือนมันบั๊กเลยครับทุกคน ซึ่งผมไม่ได้ดินเลยนะ แล้วก็ไม่มีกล่องไม่มี คือกล่องบางทีกล่องมันก็โผล่มาแต่กล่องมันก็หายไปอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเร็วเกินจนว่ามัน อะไร เจเนเรตไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้ดินเลยครับทุกคน ซึ่งผมมาคิดๆดูแล้วก็ ถ้ามันได้แค่นี้เราก็ <laughs> เอาแค่นี้แหละครับ ซึ่งผมจะมา ขโมยดินแถวนี้แล้วกัน อ๋อดินร่วงไปแล้ว ดินเข้ามา โอเคได้ดินมา2ก้อน ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ โอ้ยดิน เข้าตัวเราสิ ได้มา3โอ้ย4 5 6อันนี้ต้องระวังนะครับทุกคน อย่าเผลอไปกดกระโดดนะ ไม่งั้นเรามีโอกาสที่จะร่วงเนาะ โอ้ยหนีหน่อย โอเคได้มา7ก้อน จะเหลือดินตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับทุกคน จะเหลือไว้ประมาณนี้ ตรงนี้ขอก่อน เพราะว่าผมไม่มีดินครับทุกคน โอเค ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นพื้นนี้แล้วกันนะครับทุกคน sandstone ไม่ใช่ sandstone ใช่ มันชื่อบล็อกอะไร sandstone นั่นแหละ เปลี่ยนเป็น sandstone แล้วกัน ลามะมาพ่อค้าไปไหน ก็ sandstone มันก็ค่อนข้างมีความแข็งนะครับทุกคน เราก็เลยจะเอามาทำเป็น พื้นตรงบริเวณที่เราขุดกัน ซึ่งตอนนี้ดินผม ร่วงไปหมดเลย ไม่เป็นไรเราจะเก็บเท่าที่เราเก็บได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตรงนี้ถ้าผม มีดินอะไรแล้วผมก็จะไป ทำการย้ายนะเนาะ เดี๋ยวปักไฟสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว monster เกิด โอเค เดี๋ยวถ้าเราเอาดินตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะทำการย้ายพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ครับทุกคนมาไว้ตรงนี้แทน เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างคับแคบเนาะ โอ้ดินอยู่นี่เอง ดินอยู่นี่หมดเลย โอเคครับทุกคนไปนอนกัน คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอะ ก็คือผมจะมา เปลี่ยนดิน เอ๊ะไม่ใช่ มาย้ายจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อ ความสวยงาม โอเค มันจะได้อีกสักเท่าไหร่กันนะ ถ้ามันได้แค่นี้เหรอ ตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้ต้องเก็บไว้ ไม่ได้นะ ตรงนั้นไม่ได้นะ โอเค ได้มา ก้อนเดียวเองเหรอ ขออีกเดี๋ยว ขออีกสักหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยนึงนะ ได้ไหม โอเค มันร่วงไปหมดแล้วครับทุกคน ช่างมันเถอะเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยว เราก็จะพ้นใน อันนี้ไปแล้วล่ะ ไม่พอ ไม่พอเอาเป็นบล็อกอะไรดีครับทุกคน นี้เลยแล้วกัน ง่ายดี คือมันเปลี่ยนได้นะครับทุกคนในอนาคตไม่ต้องกลัวเนาะ มันเปลี่ยนได้ละ ซึ่งเราจะไม่ซีเรียสอะไร เพราะว่า ช่วงแรกๆเราไม่ค่อยมีทรัพยากรอะไรนะครับทุกคน เราแค่มาขยายเกาะให้มันดูสวยๆเฉยๆเนาะ ไม่ใช่ดูให้มันสวยๆหรอก ให้มันปลอดภัยนะครับทุกคน เพราะว่าเกาะมันเล็กมันไม่ปลอดภัยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำรั้วไม้มากันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะปล่อยสิ่งมีชีวิตออกมาละ ผมมีไม้ไหม มีไม้ไหม โอ้ย มีไม้ มีไม้ เอามาทำอันนี้ให้หมดเลย ปั๊บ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  ได้รั้วมากี่อันไม่รู้ ได้รั้วมา24อัน 24อันจะพอไหมเนี่ย โอเค ต่อมาเลย ต่อมาเลยนะครับทุกคน โอเค เราก็จะต่อกันไป เรื่อยๆ ไม่พอครับทุกคน ขาดอีกเยอะอยู่ ก็ต้องปิดมาตรงนี้แล้วเนาะ ตรงนี้เราคงจะไม่ปิด เราก็ปิดมาตรงนี้ ตรงนั้นเอาไว้ก่อนละกัน ในคลิปต่อไปเราค่อยมาว่ากันว่าเราจะทำอะไร ไม้มันค่อนข้างมีน้อยนะครับทุกคน โอเค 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 ไม้หมดแล้ว ไม้ผมหมดแล้วครับทุกคน ไม่ใช่ไม้แล้ว ใช้หินก็ได้ ใช้หินดีกว่าครับทุกคน โอเค ผมไม่ใช้ไม้ก็ได้ ใช้ไม้ผสมกับหินแล้วกัน ตรงนี้เราสามารถเดินออกได้นะครับทุกคน แต่สิ่งมีชีวิตเดินออกไปไม่ได้นะ โอเค ไม่พอ โคตรคลาสสิกเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเค ตรงนี้ทุบออก เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนเป็นหินแล้วกันนะครับทุกคน มันจะได้ดู สวยงามกว่านี้เนาะ มันเป็นขอบๆ แต่ผมคิดไปคิดมาเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นบล็อกสโนว์ดีกว่าทุกคนจะได้สวยๆ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ค่อยทำ ในคลิปนี้ขอ ทำในสิ่งที่อยากทำก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ทำอันนี้มาสัก ประมาณนี้ก็น่าจะพอละ คือเรามีเครื่องปั๊ม cobblestone แล้วเราไม่ยากหรอกครับทุกคน โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับทุกคนปิดมาเลย แล้วก็ มาตรงนี้ อย่างนี้ ตรงนี้ทุบออกแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราทุบออกไปแล้วก็ปิดมาอย่างนี้นะครับทุกคน โอเค มันจะดูตำแหน่งไปไหม ช่างมัน <laughs> ช่างมันครับทุกคน ปล่อยสิ่งมีชีวิตออกมาเลย ปล่อยสิ่งมีชีวิตออกมา ต้องไปเอาข้าวมาล่อมันครับทุกคน เอาเฮเบตออกมาทำเป็นข้าวเนาะ ทำเป็นวีด แล้วก็ลากสิ่งมีชีวิตเข้าไปข้างในครับทุกคน พวกวัวพวกแกะเนี่ยลากมันเข้าไปข้างในเลย เข้ามาสิไปชนกันสิครับ เข้ามาทีละคน เข้ามาทีละตัวทีละตัวทีละตัว เสร็จแล้ว แปะ ตรงนี้หญ้าน่าจะแพร่ไปได้มั้ง แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ผมจะทำอะไรดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี โอเคเดี๋ยวค่อยไปคิดแล้วกัน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรเนาะ ผมแค่อยากมาทำเฉยๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่ามันคือการเอาชีวิตรอดเนาะ เราก็จะทำในสิ่งที่เราต้องทำ แล้วก็ผมจะเล่นแบบไม่รีบเนาะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวผมต้องเอาเวลาไปตัดต่อคลิปอีก โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย